สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกิติมาเลิศล้ำไตรภพรหัสนักศึกษา 5750110005 สาขา ICM ค่ะ
ครับ ผมนายมงคลชัยสิทธิ์ รหัสนักศึกษา 5750110101 ครับ อยู่สาขา ICM ครับ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมา present เรื่องการสร้างเครือข่ายเบื้องต้นนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ครับ การสร้างเครือข่ายเบื้องต้น เราจะต้องมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องคือโปรแกรม Cisco Packet แล้วก็เครื่องคอมพิวเตอร์ระบบปฏิบัติการ Windows 7 หรือ Windows XP พร้อมเว็บเบราว์เซอร์ เรามารู้จัก IP address กันนะครับ ในการส่งข้อมูลในระดับชั้น Network Layer นั้น เราจะเรียกข้อมูลนั้นว่า Packet โดยทั่วไปแล้วอุปกรณ์เครือข่ายทั้งหมดจะมีการเชื่อมต่อถึงกัน เราจะต้องอ้างอิงถึงค่าประจำที่ไม่ซ้ำกัน ซึ่งก็คือการอ้างอิงกับค่าที่อยู่ ทั้งในส่วนของโฮสต์ต้นทางและปลายทาง สำหรับการใช้งาน IP address เมื่อพิจารณาถึงการส่งข้อมูลผ่านเครือข่าย Address จะมีรูปแบบเป็นเลขฐาน 2 เพื่อให้มนุษย์มีความเข้าใจได้ง่ายในการจดจำเลขฐาน 2 ขนาด 32 บิตนี้ จึงมีการแทนด้วยเลขฐาน 10 จำนวน 4 กลุ่ม กลุ่มละ 8 บิต หรือ 1 ไบต์ การเขียน prefix จะเป็นการนับจำนวนบิตของส่วน Network Portion และการใช้เครื่องหมาย slash คั่นระหว่าง IP address และ Network Prefix อย่างเช่น 1.2.16.4.0/24 โดย /24 ก็คือ Network Prefix นั่นเอง ซึ่ง 24 บิตแรกจะเป็นส่วนของ Network Portion และจะมีบิต 8 บิตเป็นส่วนของ Host Address หรืออีกนัยหนึ่งก็คือจำนวนโฮสต์ที่สนับสนุนภายในเครือข่ายย่อยนี้ นั่นคือ 2 กำลัง 8 เท่ากับ 256 โฮสต์นั่นเอง นอกจากนี้ในการจัดสรร IP address รุ่นที่ 4 นั้นสามารถแบ่งออกได้เป็น 3 ประเภทหลักที่สำคัญ คือ Network Address หรือ NA Address ที่ใช้ในการอ้างอิงถึงเครือข่ายย่อย ตัวอย่างเช่น เครือข่าย 10.0.0.0/8 โฮสต์ทั้งหมดภายในเครือข่ายนี้จะมีบิตในส่วนของ Network Portion หรือ Network Prefix ที่เหมือนกัน Broadcast Address หรือ BA Broadcast หรือ Address ที่ใช้ในการอ้างอิงถึงการส่งข้อมูลไปยังโฮสต์ทั้งหมดภายในเครือข่ายย่อยหนึ่งๆ Host Address หรือ HA Address ที่ใช้ในการจัดสรรให้อุปกรณ์เครือข่ายโดยทั่วไป ที่จะต้องมีค่าไม่ซ้ำกันภายในเครือข่ายย่อยหนึ่ง ทั้งนี้ในการสื่อสารผ่านเครือข่าย IP Address รุ่นที่ 4 นั้น แบ่งออกได้เป็น 3 ประเภท คือ
Unicast เป็นกระบวนการที่ต้นทางจัดส่งแพ็กเก็ตหรือโฮสต์หนึ่งไปยังอีกโฮสต์หนึ่ง และมีการสนับสนุนทั้งการเชื่อมต่อแบบ Client Server และ Peer-to-Peer โดยที่ Unicast Packet จะถูกจัดส่งไปยังปลายทางผ่านอุปกรณ์ค้นหาเส้นทางต่างๆ ภายในเครือข่าย ซึ่งในเครือข่าย IP address รุ่นที่ 4 นั้น Unicast Address ก็คือ IP address ของอุปกรณ์เครือข่ายต่างๆ นั่นเอง
ตัวอย่าง
และนี่ก็คือตัวอย่างการ Unicast จาก Device 6 ไป Device 2 Broadcast เป็นกระบวนการส่งแพ็กเก็ตจากโฮสต์โฮสต์หนึ่งไปยังทุกๆโฮสต์ภายในเครือข่ายย่อย ดังที่ระบุไว้ที่ IP address ที่มีการจองไว้สำหรับ Broadcast หรือมีค่า 1 ทั้งหมดในส่วนของ Host Portion หรือในกรณีของการส่ง Broadcast ไปทั่วทั้งอินเทอร์เน็ต และนี่ก็คือตัวอย่างการ Broadcast จาก Device 5 Multicast เป็นการส่งแพ็กเก็ตจากโฮสต์โฮสต์หนึ่งไปยังกลุ่มของโฮสต์หรือกลุ่มของอุปกรณ์เครือข่าย เช่น กลุ่มของเราเตอร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนำไปใช้ในการปรับปรุงตารางเส้นทางเมื่อใช้โปรโตคอลค้นหาเส้นทาง เป็นต้น และนี่ก็คือตัวอย่างการ Multicast จาก Device 4 ไปยังกลุ่มของอุปกรณ์เครือข่ายกรุ๊ปหรือ Device 1 และ Device 3 การติดตั้งเครื่องมือ Packet Tracer บน Windows ดาวน์โหลดโปรแกรม Cisco Packet Tracer 6.0.1 2. ดับเบิลคลิกไฟล์ Packet Tracer 601 หรือ Cisco pkt.exe ที่ดาวน์โหลดมา 3. จะปรากฏหน้าต่างสำหรับการติดตั้งโปรแกรมให้คลิกปุ่ม Next 4. คลิกปุ่ม Next เพื่อยอมรับเงื่อนไขในการติดตั้งโปรแกรม 5. เลือกตำแหน่งที่จะติดตั้งในที่นี้ คือ Drive C Program Files Cisco Packet Tracer 6.0.1 6. คลิกปุ่ม Next 7. คลิกปุ่ม Next เพื่อสร้างไฟล์ shortcut ที่ Start Menu 8. คลิกปุ่ม Next เพื่อสร้างไอคอนทั้งในส่วนของ Desktop และ Quick Launch 9. คลิกที่ปุ่ม Install เพื่อเริ่มการติดตั้งโปรแกรม 10. ถ้าปรากฏหน้าต่างด้านล่าง ให้คลิกปุ่มโอเค 11. คลิกปุ่ม Finish เพื่อจบการติดตั้งโปรแกรม เมื่อติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้ว ให้ผู้อ่านทดสอบการใช้งานโปรแกรมโดยดับเบิลคลิกที่ไอคอน หรือเลือกโปรแกรมจาก Start ของ Windows แล้วก็จะปรากฏหน้าต่างของโปรแกรมดังรูป การเชื่อมต่อเครือข่ายอย่างง่ายบน Windows เมื่อผู้อ่านได้ติดตั้งโปรแกรม Packet Tracer เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในหัวข้อนี้จะเป็นการฝึกปฏิบัติการเชื่อมต่อเครือข่ายอย่างง่าย โดยมีการเชื่อมต่อขั้นสุดท้ายดังรูปด้านล่าง ซึ่งมีขั้นตอนต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1. คลิกอุปกรณ์เครือข่ายต่างๆ แล้วลากมาวาง โดยมี PC 2 เครื่อง และเราเตอร์ 2620XM 1 เครื่อง ดังรูป 2. เพิ่มการเชื่อมต่อโดยคลิกที่ไอคอน 3. คลิกเลือกอุปกรณ์เครือข่ายต้นทางและปลายทางพร้อมทั้งระบุช่องทางการเชื่อมต่อ หรือพอร์ต หรืออินเทอร์เฟซให้เหมาะสม ในกรณีนี้จะเป็นการเชื่อมต่อรูปแบบ LAN ทั้งหมดซึ่งก็คือการใช้สาย UTP ผ่านทาง Fast Ethernet 4. เชื่อมต่อเครื่องคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งเข้ากับฮับโดยใช้เครื่องมือสายฟ้าโดยคลิกไอคอน แล้วคลิกอีกครั้งที่ไอคอน Hub PT Hub 0 ในกรณีที่ใช้เครื่องหมายสายฟ้า เครื่องมือจะเลือกการเชื่อมต่อโดยอัตโนมัติ อย่างไรก็ตาม ผู้อ่านสามารถกำหนดการเชื่อมต่อได้เอง โดยคลิกปุ่มสีเขียวครั้งหนึ่ง แล้วก็จะปรากฏพอร์ตให้เลือกดังรูป จากนั้นให้คลิกที่ฮับใหม่อีกครั้ง 5. กำหนด IP address ของอุปกรณ์เครือข่ายต่างๆ เช่น PC0 คือ 192.168.2.2/24 และ PC1 คือ 192.168.2.3/24 โดยมีเกตเวย์ที่ 192.168.2.1/24 สำหรับเครื่องลูกข่าย PC0 และ PC1 โดยมีขั้นตอนดังนี้ 5.1 ดับเบิลคลิกที่ไอคอน PCPT PC0 5.2 จะปรากฏหน้าต่าง PC0 ให้คลิกแท็บ Config Fast Ethernet 5.3 ปรับแต่งค่าต่างๆ ดังรูป IP address เท่ากับ 192.168.2.2 Netmask 255.255.255.0 5.4 ดับเบิลคลิกไอคอน PC PT PC1 5.5 จะปรากฏหน้าต่าง PC1 ให้คลิกแท็บ Config Fast Ethernet 0 5.6 ปรับแต่งค่าต่างๆ ดังรูป IP address เท่ากับ 192.168.2.3 Net Mask เท่ากับ 255.255.255.0 เมื่อผู้อ่านปรับแต่งค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ของอุปกรณ์เครือข่ายแล้ว ให้ตรวจสอบการทำงานอีกครั้ง เช่น On Off Bandwidth หรือ Duplex ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะมีการตั้งแบบอัตโนมัติ 6. ทดสอบการเชื่อมต่อโดยใช้คำสั่ง ping ระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งสองว่าสามารถใช้ได้หรือไม่ ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ 6.1 ดับเบิลคลิกที่ไอคอน PC PT PC 0 6.2 จะปรากฏหน้าต่าง PC 0 ให้คลิกแท็บ Desktop 6.3 คลิกที่ Run 6.4 จะปรากฏหน้าต่าง Command Prompt ให้พิมพ์คำสั่ง ping ดังรูป เช่น จาก PC 0 พิมพ์ ping 192.168.2.3 7 เมื่อ PC ทั้งสองเครื่องสามารถเชื่อมต่อถึงกันได้แล้ว ให้ปรับแต่งอินเทอร์เฟซ Fast Ethernet ของเราเตอร์ 0 ให้มี IP 192.168.2.1/24 โดยมีขั้นตอนดังนี้ 7.1 ดับเบิลคลิกที่ไอคอน 7.2 จะปรากฏหน้าต่างเราเตอร์ 0 ให้คลิกแท็บ Config Fast Ethernet 0/0 7.3 ปรับแต่งค่าต่างๆ ดังรูป IP address 192.168.2.1 Netmask 255.255.255.0 8. เชื่อมต่อฮับ 0 เข้ากับเราเตอร์ 0 ด้วยพอร์ต Fast Ethernet 0/0 โดยคลิกที่สายฟ้าแล้วคลิกเลือกที่อุปกรณ์เครือข่ายต้นทาง Hub PT Hub 0 และที่ปลายทาง 9. ทดสอบการเชื่อมต่อโดยใช้เครื่องมือปิงระหว่าง PC 0 เราเตอร์ 0 โดยมีขั้นตอนดังนี้ 9.1 ดับเบิลคลิกไอคอน PC PT PC 0 9.2 จะปรากฏหน้าต่าง PC 0 ให้คลิกแท็บ Desktop 9.3 คลิกเลือกที่ Run 9.4 จะปรากฏหน้าต่าง Command Prompt ให้พิมพ์คำสั่ง ping 192.168.2.1 10. ทดสอบการเชื่อมต่อโดยใช้เครื่องมือปิงระหว่าง PC 1 เราเตอร์ 0 โดยมีขั้นตอนดังนี้ 10.1 ดับเบิลคลิกที่ไอคอน PC PT PC 1 10.2 จะปรากฏหน้าต่าง PC 1 ให้คลิกแท็บ Desktop 10.3 คลิกเลือก Run 10.4 จะปรากฏหน้าต่าง Command Prompt ให้พิมพ์คำสั่ง ping 192.168.2.1 ในการปรับแต่งเราเตอร์นั้นนอกเหนือจากใช้ GUI แล้ว ผู้อ่านยังสามารถใช้งานผ่าน Command Line หรือ CLI ได้อีกด้วย โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. ดับเบิลคลิกที่ไอคอน 2620XM Router 0 2. จะปรากฏหน้าต่าง Router 0 ให้คลิกที่เมนู CLI 11. ทดลองใช้คำสั่ง trace จากเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งสองไปยังเราเตอร์ 0 ว่าสามารถใช้งานได้หรือไม่ โดยมีขั้นตอนดังนี้ 11.1 ดับเบิลคลิกที่ไอคอน PC PT PC 1 11.2 จะปรากฏหน้าต่าง PC 1 ให้คลิกแท็บ Desktop 11.3 คลิกเลือกโปร Run 11.4 จะปรากฏหน้าต่าง Command Prompt ให้พิมพ์คำสั่ง trace 192.168.2.1 12. จำลองการส่งผ่านข้อมูลระหว่างอุปกรณ์เครือข่ายโดยใช้ Simulator ที่ผนวกเข้ามากับ Packet Tracer เพื่อตรวจสอบดูเส้นทางของข้อมูลในกรณีนี้ เป็นการทดลองส่งข้อความเบื้องต้นจาก PC 0 Router 0 ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ 12.1 คลิกเลือก Simulation โดยปกติโปรแกรมจะมี 2 โหมดก็คือ สำหรับปรับแต่งเครือข่าย หรือสำหรับทดสอบการปรับแต่ง 12.2 คลิกเลือกที่ปุ่มจดหมาย แล้วคลิกไอคอน PC PT PC 0 1 ครั้ง และคลิกอีกครั้งหนึ่งที่ไอคอน 2620XM Router 0 ตามลำดับ 12.3 จะปรากฏรายละเอียดที่ Event List ดังรูปด้านล่าง 12.4 คลิกปุ่ม Auto Capture หรือ Play เพื่อจำลองการส่งข้อมูล PC 0 ไป Router 0 ว่าสำเร็จหรือไม่ ดังรูปด้านล่างเป็นอันเสร็จสิ้น 12.5 แสดงผลการจำลองการส่งผ่านข้อมูลระหว่างอุปกรณ์เครือข่าย 13 สำหรับรายละเอียดของการปรับแต่งเราเตอร์ 0 สามารถเข้าไปดูได้จาก CLI ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ 13.1 ดับเบิลคลิกที่ไอคอน 2620XM Router 0 13.2 จะปรากฏหน้าต่างเราเตอร์ 0 ให้คลิกแท็บ CLI 13.3 พิมพ์คำสั่ง en 13.4 พิมพ์คำสั่ง show running config จะปรากฏผลดังรูป 13.5 จะได้ผลลัพธ์ดังนี้ การเชื่อมต่อเครือข่ายกับเซิร์ฟเวอร์บน Windows สำหรับในหัวข้อสุดท้ายนี้ จะเป็นการฝึกการปฏิบัติเชื่อมต่อเครือข่ายกับเซิร์ฟเวอร์ และการกำหนดการค้นหาเส้นทางอย่างง่ายหรือ Default Route ที่มีการเชื่อมต่อเราเตอร์มากกว่า 1 ตัว โดยมีการเชื่อมต่อขั้นสุดท้ายดังรูป ซึ่งมีขั้นตอนต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1. คลิกไอคอน PC-PT PC0 แล้วลากมาวาง เพื่อสร้างและเชื่อมต่ออุปกรณ์เครือข่ายต่างๆ ดังรูป ซึ่งประกอบไปด้วยเราเตอร์ 2621 2 ตัว และ PC 1 เครื่อง และเซิร์ฟเวอร์ 1 เครื่อง 2. เพิ่มการเชื่อมต่อโดยคลิกที่รูปสายฟ้า 3. คลิกที่อุปกรณ์ต้นทาง PC PT PC0 และปลายทาง 2621XM เราเตอร์ 1 พร้อมทั้งระบุช่องทางการเชื่อมต่อ หรือพอร์ต หรืออินเทอร์เฟซตามความเหมาะสม 4. เพิ่มการเชื่อมต่อโดยคลิกที่ไอคอนสายฟ้าแล้วคลิกที่อุปกรณ์ต้นทาง 2621XM เราเตอร์ 0 และปลายทาง 2621XM เราเตอร์ 1 พร้อมทั้งระบุช่องทางการเชื่อมต่อหรือพอร์ต หรืออินเทอร์เฟซตามความเหมาะสม สำหรับในส่วนของเราเตอร์ 2620/2621 นั้นจะไม่มี Serial Interface สำหรับการเชื่อมต่อระหว่างเราเตอร์ด้วยกันเอง 1. ดับเบิลคลิกไอคอน 2621XM เราเตอร์ 0 2. ลาก WIC-2T จากเมนู Physical ไปวางที่ช่องหรือสล็อตที่วางอยู่ ดังรูป ผู้อ่านสามารถกำหนดให้เครื่องมือแสดงการเชื่อมต่อพอร์ตที่ถูกต้องได้โดยคลิกเมนู Option Preference จะปรากฏหน้าต่าง Preference ดังรูป ให้คลิกเลือก Always Show Port Label จะได้ผลลัพธ์ดังรูป 5. ปรับแต่งเราเตอร์ 0 ให้มีการเชื่อมต่อกับเราเตอร์ 1 โดยใช้อินเทอร์เฟซ Serial ที่ 64000 Clock Rate มีขั้นตอนดังนี้ 5.1 ดับเบิลคลิกที่ไอคอน 2621XM Router 0 5.2 จะปรากฏหน้าต่าง Router 0 ให้คลิกแท็บ Config ไปยัง Serial 0/0 5.3 ปรับแต่งค่าต่างๆ ดังรูป คือ IP address เท่ากับ 192.168.1.1 Netmask 255.255.255.0 5.4 ดับเบิลคลิกที่ไอคอน 2621XM Router 1 5.5 จะปรากฏหน้าต่าง Router 1 ให้คลิกแท็บ Config ไปยัง Serial 0/0 5.6 ปรับแต่งค่าต่างๆ ดังรูป IP address เท่ากับ 192.168.1.2 Netmask 255.255.255.0 6. ปรับแต่งการเชื่อมต่อของเราเตอร์ คือเราเตอร์ 0 กับ PC 0 และเราเตอร์ 1 กับเซิร์ฟเวอร์ 0 ดังนี้ 6.1 ปรับแต่งเราเตอร์ 0 ที่เชื่อมต่อกับเครื่อง Client ด้วย Fast Ethernet โดยคลิกที่ไอคอนสายฟ้าแล้วคลิกที่ไอคอน PC PT PC 0 และคลิกอีกครั้งที่ไอคอน 2621XM Router 0 6.2 ปรับแต่งเราเตอร์ 1 ที่เชื่อมต่อกับเครื่อง Web/FTP Server ด้วย Fast Ethernet โดยใช้ไอคอนสายฟ้าแล้วคลิกที่ไอคอน Server PT Server 0 แล้วคลิกอีกครั้งที่ไอคอน 2621 XM Router 1 6.3 ดับเบิลคลิกที่ไอคอน 2621 XM Router 0 6.4 จะปรากฏหน้าต่าง Router 0 ให้คลิกแท็บ Config ไปยัง Fast Ethernet 0/0 6.5 ปรับแต่งตามรูปด้านล่าง 6.6 ดับเบิลคลิกไอคอน 2621 XM Router 1 6.7 จะปรากฏหน้าต่าง Router 1 ให้คลิกแท็บ Config ไปยัง Fast Ethernet 0/0 6.8 ปรับแต่งตามรูปด้านล่าง 7. ปรับแต่งค่าให้ PC 0 และ Server 0 ดังนี้ 7.1 ดับเบิลคลิกที่ไอคอน PC PT PC 0 7.2 จะปรากฏหน้าต่าง PC 0 ให้คลิกแท็บ Config ไปยัง Fast Ethernet 0 7.3 ปรับแต่งค่าต่างๆ ดังรูป 7.4 คลิกแท็บ Config ไปยัง Global ไปยัง Setting 7.5 ปรับแต่งค่าต่างๆ ดังรูป 7.6 ดับเบิลคลิกไอคอน 7.7 ปรากฏหน้าต่างเซิร์ฟเวอร์ 0 ให้คลิกแท็บ Config ไปยัง Fast Ethernet 0 7.8 ปรับแต่งค่าต่างๆ ดังรูป 7.9 คลิกแท็บ Config ไปยัง Global 7.10 ปรับแต่งค่าต่างๆ ดังรูป คือ Gateway เท่ากับ 192.168.3.1
ทดสอบการทำงานด้วยคำสั่ง ping และคำสั่ง tracert เมื่อกำหนดการเชื่อมต่อการปรับแต่งค่าต่างๆ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปให้ทดสอบการทำงานด้วยคำสั่ง ping จาก Client และ Server ไปยัง Gateway เช่น PC 0 ถึง Router 0 และ Router 1 ถึง Server 0 ตามลำดับ โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. ดับเบิลคลิกไอคอน PC-PT PC0 2. จะปรากฏหน้าต่าง PC 0 คลิกแถบ Desktop 3. คลิกเลือก Run 4. จะปรากฏหน้าต่าง Command Prompt ให้พิมพ์คำสั่ง ping 192.168.2.1 5. ดับเบิลคลิกไอคอน Server PT Server 0 6. จะปรากฏหน้าต่าง Server 0 ให้คลิกแถบ Desktop 7. คลิกเลือก Run 8. จะปรากฏหน้าต่าง Command Prompt ให้พิมพ์คำสั่ง ping 192.168.3.1 ต่อไปทดสอบการเชื่อมต่อด้วยคำสั่ง ping ระหว่างทั้งสองเราเตอร์ผ่านสายซีเรียล ซึ่งปกติไม่สามารถ ping ได้ จึงปรับแต่ง Clock Rate เป็น 64,000 และทดสอบคำสั่ง ping ใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. ดับเบิลคลิกไอคอน 2621XM Router 0 2 จะปรากฏหน้าต่าง Router 0 ให้คลิกแถบ Config Serial 0/0 3. ปรับแต่ง Clock Rate เท่ากับ 64,000 ดังรูป 4. ดับเบิลคลิกไอคอน 2621XM Router 1 5. จะปรากฏหน้าต่าง Router 1 ให้คลิกแถบ Config Serial 0/0 6. ปรับแต่ง Clock Rate เท่ากับ 64,000 ดังรูป ต่อไปทดสอบคำสั่ง ping และ tracert จากเครื่อง Current ตรงไปยังเซิร์ฟเวอร์ว่ามีความสมบูรณ์หรือไม่ โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. ดับเบิลคลิกไอคอน PC-PT PC0 2. จะปรากฏหน้าต่าง PC0 ให้คลิกแถบ Desktop 3. คลิกเลือก Run 4. จะปรากฏหน้าต่าง Command Prompt ให้พิมพ์คำสั่ง ping 192.168.3.2 ซึ่งจะไม่สามารถ ping ได้เพราะเกิด Destination Host Unreachable ดังรูป ต่อไปทดสอบด้วยคำสั่ง ping และ tracert จาก PC0 ไปยัง Server 0 โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. ดับเบิลคลิกไอคอนรูป PC-PT PC0 2. จะปรากฏหน้าต่าง PC0 ให้คลิกแท็บ Desktop 3. เลือก Run 4. จะปรากฏหน้าต่าง Command Prompt ให้พิมพ์คำสั่ง ping 192.168.3.2 ดังรูป 5. พิมพ์คำสั่ง tracert 192.168.3.2 ทดสอบการใช้งานเว็บเบราว์เซอร์ เมื่อเราทดสอบการทำงานด้วยคำสั่ง ping และคำสั่ง tracert แล้ว ต่อไปให้ทดสอบการใช้งานเว็บเบราว์เซอร์จาก PC0 ไปยังเว็บเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ 1. ดับเบิลคลิกไอคอน PC-PT PC0 2. จะปรากฏหน้าต่าง PC0 ให้คลิกแถบ Desktop 3. คลิกเลือก HTTP 4. จะปรากฏหน้าต่างเว็บเบราว์เซอร์ ให้กรอก URL เป็น http 192.168.3.2 5. คลิกปุ่ม Go จะได้ผลลัพธ์ดังรูป ในส่วนนี้ผู้อ่านปรับแต่งเว็บเซิร์ฟเวอร์ให้แสดงชื่อ นามสกุล และรหัสประจำตัวของผู้อ่านในหน้าแรก แล้วทดสอบทำการเรียกใช้งานเว็บเซิร์ฟเวอร์อีกครั้งหนึ่ง โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. ดับเบิลคลิกไอคอน server-pt server 0 2. จะปรากฏหน้าต่าง server 0 ให้คลิกแท็บ Config HTTP 3. แก้ไขโค้ดในไฟล์ index.html ดังนี้ เมื่อปรับแต่งเซิร์ฟเวอร์ 0 เสร็จแล้วให้กลับมาทดสอบเข้าเว็บที่ PC0 อีกครั้ง โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. ดับเบิลคลิกไอคอน PC-PT PC0 2. จะปรากฏหน้าต่าง PC0 ให้คลิกแถบ Desktop 3. คลิกเลือก HTTP 4. จะปรากฏหน้าต่างเว็บเบราว์เซอร์ให้กรอก URL เป็น http 192.168.3.2 5. คลิกปุ่ม Go จะปรากฏข้อความเปลี่ยนไปดังรูป ทดลองเข้าใช้งาน FTP Server จาก Current ก่อนการทดสอบให้ผู้อ่านปรับแต่งการใช้งาน FTP Server ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ 1. ดับเบิลคลิกไอคอน Server PT Server 0 2. จะปรากฏหน้าต่าง Server 0 ให้คลิกแถบ Config FTP 3. ปรับแต่งบัญชีและรหัสเป็นรหัสประจำตัวผู้อ่าน ซึ่งในกรณีนี้ Username เท่ากับ 523020258-7 และ Password เท่ากับ 523020258-7 4. คลิกเลือกสิทธิ Write Read Delete Rename List ดังรูป 5. คลิกปุ่มบวก เมื่อปรับแต่งค่าต่างๆเรียบร้อยแล้วให้ทดลองเข้าใช้งาน FTP Server จาก Current โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. ดับเบิลคลิกไอคอน PC-PT PC0 2. จะปรากฏหน้าต่าง PC0 ให้คลิกแถบ Desktop 3. คลิกเลือก Run 4. จะปรากฏหน้าต่าง Command Prompt ให้พิมพ์คำสั่ง ftp 192.168.3.2 5. กรอกชื่อผู้ใช้งาน 523020258-7 และ Password 523020258-7 ในกรณีที่รายละเอียดต่างๆถูกต้องจะปรากฏหน้าต่างจอดังรูป 6. พิมพ์คำสั่ง dir ทดสอบการใช้งานโดยใช้ Simulator ในการส่งข้อมูลแบบ HTTP Message และ FTP Message ต่อไปเป็นการทดสอบการใช้งานโดยใช้ Simulator ในการส่งผ่านข้อมูลผ่านระหว่าง PC0 และ Server 0 โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. คลิกเลือกซองจดหมายบวก 2. คลิกเลือกไอคอน PC-PT PC0 และคลิกอีกครั้งที่ไอคอน Server PT Server 0 ตามลำดับจะปรากฏ Event List ข้างด้านข้าง เมื่อผู้อ่านคลิกปุ่ม Auto Capture /Play จะปรากฏหน้าจอที่มีการส่งผ่านข้อมูลระหว่างกันดังรูป ต่อไปทดลองส่ง HTTP Message โดยมีขั้นตอนดังรูป 1. เริ่มต้นให้คลิกปุ่ม Delete เพื่อลบ Scenario เดิมเสียไปก่อน คลิกที่ Simulation อีกครั้งหนึ่ง 3. คลิกกล่องจดหมาย Add Complex PDU 4. คลิกเลือกไอคอน PC-PT PC0 และ Server 0 5. จะปรากฏหน้าต่าง Create Compact PDU ให้แก้ไข PDU หรือหน่วยย่อยในการส่งข้อมูลโดยกำหนดให้ Select Application เป็น HTTP และกำหนด IP address ปลายทาง พอร์ตรวมไปถึงเวลาที่ใช้ในการทดสอบเป็น 5 วินาที เป็นต้น 6. คลิกปุ่ม Auto Capture /Play จะปรากฏการส่งข้อมูล HTTP ระหว่าง PC0 และ Server 0 7. ทดลองดับเบิลคลิกรูปจดหมายที่มีการส่งระหว่างทาง จะปรากฏรายละเอียดของ HTTP Packet โดยจะสังเกตได้ว่า ค่า port เท่ากับ 80 หรือก็คือค่า HTTP นั่นเอง เมื่อทดสอบการส่งผ่านข้อมูลด้วย HTTP แล้ว ในส่วนนี้จะเป็นการทดสอบส่ง FTP Message โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. แก้ไข PDU ที่หัวข้อ Select Application จาก HTTP เป็น FTP และกำหนด IP address ปลายทางพอร์ต และเวลาที่ใช้ในการทดสอบเป็น 5 วินาทีเช่นเดิม 2. กดปุ่ม Auto Capture /Play อีกครั้งหนึ่ง จะปรากฏหน้าจอการส่งข้อมูลระหว่าง PC 0 และ Server 0 ตามลำดับ 3. ดับเบิลคลิกรูปจดหมายที่มีการส่งระหว่างทาง จะปรากฏรายละเอียดของ FTP Packet ในกรณีนี้จะสังเกตได้ว่าพอร์ตเท่ากับ 21 หรือ FTP นั่นเอง สำหรับรายละเอียดของการปรับแต่งเราเตอร์ 0 และเราเตอร์ 1 สามารถเข้าไปดูได้จาก CLI 1 ดับเบิลคลิกไอคอน 2621 XM Router 0 และ 2621 XM Router 2 2 คลิกแท็บ CLI 3 เพิ่มคำสั่ง en เพิ่ม 4 เพิ่มคำสั่ง show running config 5 จะปรากฏผลลัพธ์ดังนี้ สำหรับวันนี้กลุ่มของกระผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ